ใครโทรมาคะเนี่ย
อุ๋งอิ๋งโทรมาค่ะ
เฮ้ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโทรมาหาน้องเพลง
สวัสดีค่ะ
มีหูฟังบ่ล่ะมีหูฟังบ่
โอ้ยดีใจหลาย ค่ะ
ได้ยินข่าวว่าไข้บ่
แม่นค่ะเป็นไข่ค่ะ
สู้ๆเด้อตอนนี้อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงเนาะ
ขอบคุณค่ะ คือกันเด้อ
ไม่ที่หรอบ่
ยังก็จ้า
สิไปที่หรอบ่
แม่นค่ะเจ้าน้อยค่ะเจ้าน้อยก็จะขึ้นแล้ว
โอเคกำลังใจค่ะ
จ้าคือกันเด้อคือกันเด้อค่ะ
คือสวยแท้มื้อนี้คือสวยแท้
โอ้ยเนาะ
วันนี้เรียนที่ไหนอ่ะ
คิดฮอดหลายอะ
มื้อนี้เรียน
มื้อนี้บ่จ้ามื้อนี้ ลาอยู่สิงห์บุรีจ้ะ
สิงห์บุรี เลิศ มื้อนี้น้องไข่มื้อนี้น้องไข่
กำลังใจน้องเพลงค่ะ
มาสอน
ยังเนาะ
น้องเพลงร้องเพลงในเร็ว
ลูกการตั้งดีเนาะจะไปสอนจังไหน
เออ มือเอื้อนอันตอนยังเว้นอ่ะโทษยังเว้นแหนมยังได้ยินยังมาขึ้นบ่ค่อยได้ยินปานใดมันเสียงดัง
นี่ถือว่าเก่งแล้วแต่ตามจริง
อีหยังก่อ
พูดไปหนูได้หนู
ฟังสิลูก
ว่าได้ยินจ้า
เอา หนูมีหูฟังเหรอลูกมีหูฟังไหม
ไม่มีค่ะ
เอาลูกฟังเพลงยังไง
หนูเอาไปบ้านไปห้องพัก
บอก
เก่งแล้วแค่นี้ก็เก่งแล้ว
หนูฟังสิลูกหนูฟังสิ
อ๋อได้ยินว่าเก่งแล้วเก่งมาก
อ๋อเดี๋ยวน้องก็เก่งน้องก็จะเก่งตามพี่อุ๋งอิ๋งนั่นแหละ
พี่จังไหนหมู่กัน
เอาหมู่กันตีซ้ำกันตี ขนาดผูกเสื้อแล้วกันเด้อลูกเด้อ
คือกันจ้าเด้อ
ถ่ายรูปเนี้ยแคปรูปเนี้ยแคปรูปเนี้ย เอาหนูขึ้นมาถ่ายลูกหนูขึ้นมากดถ่าย
เอา กระโดดยิงไทยเอาแม่มาค่ะแม่ค่ะ
เลิศ เลิศเลิศเลิศ อุ๋งอิ๋งน่ารักมาก
เดี๋ยวจะไม่
ทานน้ำแม่เนี่ยทานน้ำแม่เนี่ย
อะไรแบบนี้ น้องอุ๋งอิ๋ง เก่งมากเลยค่ะเก่งมากๆเลยค่ะ แม่ดีใจน้ำเด้อ
มือนเท่าไม่เด้อมือนเท่าไม่นะลูกเด้อมันจะได้ยินเด้อมือนเท่าไม่เนาะ
ขอบคุณที่โทรมานะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า